รอยสักกับคำขอสุดท้าย พระอธิการพรเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักโทษเรือนจำกลางแห่งนี้ท่านไม่ใช่พระสงฆ์ที่เทศสอนเรื่องสวรรค์มารแต่ท่านเทศสอนถึงการยอมรับความจริงและการให้อภัยตัวเอง ชีวิตก่อนบวชของท่านอธิการพรถือเป็นความลับที่ไม่มีใครกล้าถามถึงแต่มีรอยสักรูปมังกรเลือนรางที่ปรากฏอยู่เหนือข้อศอกของท่านเล็กน้อยซึ่งมักจะโผล่ออกมาเมื่อแขนเสื้อกาสาวพัสเลื่อนขึ้นเป็นหลักฐานเดียวที่บ่งชี้ถึงอดีตที่เต็มไปด้วยความรุนแรงของท่าน วันหนึ่งชายนักโทษประหารที่เหลือเวลาอีกเพียง 48 ชั่วโมงขอเข้าพบพระอธิการพรเป็นการส่วนตัว ชัยเป็นอดีตนักเลงหัวไม้ผู้โด่งดังและเป็นต้นเหตุของคดีฆาตกรรมหลายศพเขาใช้ชีวิตในเรือนจำด้วยความโกรธแค้นและปฏิเสธที่จะสำนึกผิด หลวงพ่อ ผมอยากขอให้หลวงพ่อช่วยอะไรบางอย่างชัยพูดด้วยเสียงหยาบกร้านผมไม่ได้อยากได้บุญไม่ได้อยากขอขมาผมแค่อยากรู้ว่าความผิดที่ผมทำไป มันจะถูกลบล้างได้จริงไหม พระอธิการพรยิ้มอย่างอ่อนโยนอาตมาเคยบอกเจ้าแล้วชัยบุญไม่ใช่การลบล้างแต่คือการสร้างใหม่ ชัยหยิบรูปถ่ายเก่าๆที่ถูกพับเก็บไว้จนยับยุยี่ออกมาในรูปนั้นคือเด็กชายสองคนกำลังนั่งยิ้มอยู่ด้วยกันเด็กคนหนึ่งคือชัยในวัยเด็กอีกคนคือเพื่อนสนิทที่ถูกเขาแทงตายในเหตุการณ์วิวาทเมื่อหลายปีก่อน เขาคือเพื่อนสนิทที่สุดของผมชัยกระซิบผมขอให้หลวงพ่อช่วยไปบอกแม่เขาว่าผมขอให้เธอให้อภัยผมได้ไหม พระอธิการพรรับรูปถ่ายนั้นไว้ด้วยความเงียบและเมื่อท่านมองดูรูปถ่ายนั้นอย่างพิจารณาท่านก็เห็นรอยสักที่มีลักษณะคล้ายกันบนแขนของเด็กชายที่เสียชีวิต ทันใดนั้นความลับที่ถูกเก็บซ่อนมานานหลายสิบปีก็ถูกเปิดเผยพระอธิการพรไม่ใช่แค่พระสงฆ์ที่ให้คำปรึกษาเท่านั้นแต่ท่านคือพ่อแท้ๆของเพื่อนสนิทที่ชัยฆ่า ท่านเคยมีชีวิตที่โลดโผนและละทิ้งครอบครัวไปนานแล้วก่อนจะกลับมาบวชและเข้ามารับใช้ในเรือนจำแห่งนี้โดยที่ไม่รู้เลยว่าฆาตกรที่อยู่ในความดูแลของท่านคือคนที่พรากชีวิตลูกชายไป พระอธิการพรปิดตาลงอย่างช้าๆความเจ็บปวดของผู้เป็นพ่อกับธรรมะของพระสงฆ์ต่อสู้กันอย่างรุนแรง ท่านเปิดตาขึ้นแล้วกล่าวกับชัยด้วยเสียงที่สั่นเครือแต่เปี่ยมด้วยความเมตตาอาตมาจะไปหาแม่ของเขาให้และจะนำคำขอของโยมไปมอบให้ ท่านไม่ได้บอกความจริงกับชัยแต่ท่านไปหาแม่ชีที่อยู่กุฏิเล็กๆหลังวัดซึ่งเป็นแม่ของลูกชายท่านพระอธิการพรคุกเข่าลงแล้วกล่าวว่าโยมแม่อาตมาขอให้โยมให้อภัยลูกชายของเราที่ทำผิดต่อลูกชายของเราด้วย ในที่สุดการให้อภัยก็เกิดขึ้นในมุมที่เงียบสงบที่สุดของโลก โดยมีพระสงฆ์และแม่ชีเป็นผู้แบกรับมันไว้ความผิดบาปไม่เคยถูกลบล้างแต่ถูกโอบกอดไว้ด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ของผู้เป็นพ่อแม่